หน่วยดอกไม้งามตา กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เพลง ดอกไม้กับตะวัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกัน
โอ้เจ้าดอกมะลิเจ้าตื่นหรือยัง จากคุณดวงตะวันฉันกำลังผลิบาน ดอกกุหลาบเจ้าเอ๋ยตื่นเช้าเราเคยเช่นกัน จากคุณดวงตะวันจะดื่มน้ำค้างวันใหม่ ดวงตะวันดวงตะวันทักทายดวงตะวันทักทายดอกไม้แต่ดวงตะวันท่านไม่เคยทักทายดอกกุหลาบตื่นสายท่านไม่เคยทักเลย โอ้เจ้าดอกมะลิเจ้าตื่นหรือยัง จากคุณดวงตะวันฉันกำลังผลิบาน ดอกกุหลาบเจ้าเอ๋ยตื่นเช้าเราเคยเช่นกัน จากคุณดวงตะวันจะดื่มน้ำค้างวันใหม่ ดวงตะวันดวงตะวันทักทายดวงตะวันทักทายดอกไม้แต่ดวงตะวันท่านไม่เคยทักทายดอกกุหลาบตื่นสายท่านไม่เคยทักเลย
เดี๋ยวเรามารู้จักดอกไม้ชนิดแรกกันเลยค่ะเด็กๆ นั่นก็คือดอกนี้เลยค่ะ มีชื่อเรียกว่า ดอกทานตะวันนั่นเองค่ะเด็กๆ ดอกทานตะวันจะมีกลีบดอกสีเหลือง เกสรตรงกลางจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ดอกไม้ต่อไปคือดอก มะลินั่นเองค่ะ ดอกมะลิจะมีกลิ่นหอม มีสีขาว ส่วนใหญ่เราจะนิยมเก็บดอกมะลิมาร้อยเป็นพวงมาลัยไหว้พระนะคะ ดอกไม้ดอกต่อไปคือดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ ดอกกุหลาบมีหลากหลายสีมากเลย เช่น สีแดง สีขาว สีชมพู สีเหลือง สีส้ม แต่วันนี้คุณครูนำมาคือสีแดงนะคะ ดอกกุหลาบจะมีกลิ่นหอม ลำต้นของดอกกุหลาบก็จะมีหนามแหลมคมด้วยนะคะ เวลาเด็กๆเข้าใกล้หรือเด็กๆไปหยิบจับดอกกุหลาบเด็กๆต้องระวังด้วยนะ ดอกต่อไปคือดอกอะไรคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตดูซิ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ นี่ก็คือดอกดาวเรืองนั่นเองค่ะ ดอกดาวเรืองจะมีสีเหลือง มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะนิยมนำมาร้อยพวงมาลัยไหว้พระเหมือนกันค่ะ ดอกไม้ดอกต่อไป เด็กๆทราบไหมคะว่าคือดอกอะไร เด็กๆเคยเห็นกันไหมเอ่ย ดอกไม้ชนิดนี้เรียกว่า ดอกรวงผึ้งค่ะ จะมีสีเหลืองนะคะ และตรงกลางก็จะมีเกสรเล็กๆโผล่ออกมาด้วยนะคะ ดอกไม้ดอกต่อไปค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เด็กๆต้องเคยเห็นแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อว่า ดอกบัวค่ะ ส่วนใหญ่นิยมนำมาไหว้พระใช่ไหมคะ ดอกบัวก็จะมีหลากหลายสีด้วยกัน เช่น สีแดง สีชมพู สีขาว สีฟ้า สีเหลือง นอกจากจะนำมาไหว้พระแล้ว ยังสามารถปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะ ดอกไม้ดอกต่อไปค่ะ เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ ดอกไม้ชนิดนี้เรียกว่า ดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ มีหลายสีด้วย มีทั้งสีม่วง สีขาว สีชมพู สีฟ้า แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นสีม่วงใช่ไหมคะ ดอกกล้วยไม้นิยมนำมาไหว้พระเหมือนกันนะคะเด็กๆ ดอกไม้ดอกต่อไปค่ะ เด็กๆทราบกันไหมคะว่าดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร ดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่า ดอกราชพฤกษ์นั่นเองค่ะ ลักษณะจะเป็นช่อ มีสีเหลือง ดอกราชพฤกษ์ยังเป็นดอกไม้ประจำชาติไทยด้วยนะคะ ดอกไม้ดอกต่อไป เป็นดอกพุทธรักษาค่ะเด็กๆ ดอกพุทธรักษาก็จะมีหลายสีนะคะ มีทั้งสีแดง สีส้ม สีเหลือง ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูคือสีเหลืองนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ นิยมปลูกไว้เป็นไม้ประดับค่ะ ดอกไม้ดอกต่อไปคือดอกอะไรคะ นั่นก็คือดอกชบานั่นเองค่ะ ปกติแล้วดอกชบาจะมีกลีบดอกห้ากลีบ มีก้านเกสรอยู่ตรงกลางดอกหนึ่งก้าน ลักษณะของกลีบดอกชบาก็จะมีขนาดใหญ่ค่ะ ดอกชบาก็จะมีหลากหลายสี เช่น สีขาว สีแดง สีแสด สีเหลือง สีชมพู ดอกไม้ดอกต่อไปนั่นก็คือ ดอกเข็มค่ะ ดอกเข็มจะออกดอกเป็นช่อใหญ่นะคะ ในช่อใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยดอกเล็กๆค่ะ ซึ่งในดอกเล็กๆแต่ละดอกนั้นก็จะมีกลีบดอกอยู่ประมาณ สี่ห้า กลีบด้วยกัน สีสันของดอกเข็มก็มีหลากหลายสีด้วยกันนะคะ เช่น มีสีแดง สีชมพู สีเหลือง ดอกไม้ดอกต่อไปคือดอกเฟื่องฟ้าค่ะเด็กๆ ดอกเฟื่องฟ้าจะออกดอกเป็นกระจุกตามง่ามใบหรือปลายกิ่ง ในหนึ่งดอกจะมีใบดอกอยู่สามใบเชื่อมกันนะคะ ตรงกลางจะมีเกสรเป็นรูปทรงกระบอก ดอกเฟื่องฟ้าก็จะมีหลากหลายสีนะคะ มีทั้งสีชมพู สีส้ม สีเหลือง สีขาว เด็กๆได้รู้จักชื่อและลักษณะของดอกไม้ต่างๆกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆลองทายดูซิว่าดอกไม้ดอกไหนคือดอกดาวเรือง เด็กๆยังจำดอกดาวเรืองได้ไหมคะ อ่า ดอกที่หนึ่ง หรือว่าดอกที่สอง หรือว่าดอกที่สามคะ เด็กๆคิดว่าดอกไหนคือดอกดาวเรืองคะ ดอกดาวเรืองคือดอกที่สามนั่นเองค่ะ เด็กๆคนไหนตอบถูกปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลย แสดงว่าเด็กๆตั้งใจฟังที่คุณครูสอนใช่ไหมคะ ต่อไป ดอกไหนคือดอกราชพฤกษ์คะ เด็กๆยังจำดอกราชพฤกษ์ได้ไหม เด็กๆคิดว่าดอกไหนคะ ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง หรือว่าดอกที่สามคะ ดอกราชพฤกษ์คือดอกที่สองค่ะ เด็กๆคนไหนตอบถูก ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลย
กิจกรรมสร้างสรรค์ให้เด็กๆพับสีเป็นรูปดอกไม้ตามจินตนาการนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูป แล้วส่งให้คุณครูทางไลน์ด้วยค่ะ
ที่เด็กๆได้รู้จักชื่อและลักษณะของดอกไม้ต่างๆไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ